เราทำบุญแล้วไม่ปลื้มก็ขาดทุนเนาะขาดทุนบุญนี่ต้องทำบ่อยๆต้องทำให้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะเราใช้บุญเก่าตลอดเวลาเหมือนกันนะจ๊ะไม่น่าเชื่อเลยแค่เรายกแปรงหวีผมเราใช้บุญไปแล้วเนาะ,ะบางทีเรานึกไม่ถึงถ้าหมดบุญก็หมดลมก็หมดสิทธิ์กับพริบตาหมดสิทธิ์หวีผมถ้าเราไม่คิดไม่แปลกที่ยงคิด มหาสัจันเดียดทุกย่างก้าวที่เราบรนั่งเราใช้บุญตลอดเวลาเราจะมองเห็นตอนใช้เงินใช้ทรัพย์แต่ตอนไม่ได้ใช้ทรัพย์เราก็ใช้บุญตลอดเนาะใช้ทรัพย์ก็ใช้บุญไม่ใช้ทรัพย์ก็ตัองใช้บุญตลอดบุญใช้ไปก็มีวันหมดไปเนี่ยหมดบุญก็หมดลมหายใจหมดลมหายใจก็หมดฟิดทุกสิ่งทุกอย่างในการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเราต้องสั่งสมบุญกันทุกวัน ต้องทำบ่อยเห็นไหม